และตอนนี้เอ็มก็อยู่ที่โชว์รูม Admire นะคะ และด้านหลังเป็นบรรยากาศของการออกรถ Honda STEPWAGON ค่ะ ต้องขอขอบพระคุณคุณลูกค้านะคะ ที่ไว้วางใจออกรถกับ Admire นะคะ พร้อมแพ็กเกจออกรถสุดคุ้มนะคะ และในการส่งมอบรถสุดคุ้มที่เหนือมาตรฐานของ Admire นะคะ ก็มีบริการจัดเต็มเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฟรีเคลือบแก้วเต็มระบบ ฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองเครื่อง ฟรีเปลี่ยนแบตเตอรี่ ฟรีเช็คศูนย์ก่อนส่งมอบ และยังมีฟรี warranty จาก AsiaCare ที่ให้คุณได้ซ่อมศูนย์ฟรี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รายการ หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น โลนะคะ สามารถเข้าศูนย์ Honda ได้ทั่วประเทศเลยค่ะ หากท่านไหนสนใจรถยนต์มือสองสภาพดีแบบนี้นะคะ ก็โทรเข้ามาได้เลยค่ะที่เบอร์ call center ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด เจ็ด แปด หรือจะทักมาคุยกันนะคะที่ช่องทาง ไลน์ at admirecar ค่ะ
And every muscle must be torn. Any other day at this time, I would call you up and tell you about the things that we would laugh about. I'm the king of cool and you're an acrobat. Without any power to control.